สนับสนุนโดย เครื่องสำอางนากาโนะของขวัญจากธรรมชาติสู่ผิวคุณ เป็นศิลปินนักร้องนักแต่งเพลงเป็นเจ้าของรีสอร์ทล่าสุดหญิงลี ศรีจุมพลเตรียมเป็นชาวไร่เพิ่มแล้วค่ะ ว่าแต่จะเป็นไร่อะไรไปฟังกันเลยค่ะ
ตอนนี้หญิงตั้งใจที่จะทำไร่มะละกอก่อน แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะต้องใช้ปุ๋ยใช้น้ำใช้อะไรบ้างใช้แรงงานเท่าไหร่ ก็ต้องคำนวณดูก่อน แต่ว่าหญิงก็จะให้ พี่น้องประชาชนมาเที่ยวแล้วก็ขี่รถกอล์ฟอ้อมรอบ แล้วก็จะขายในพื้นที่อำเภอใกล้ๆ แล้วก็จะ มอบให้งานศพ สมมุติว่ามีคนเสียชีวิตคนฌาปนกิจก็จะ ให้มะละกอไปตำก่อนเบื้องต้นเนี้ยค่ะ ในตำบลในอำเภอนะคะ คือชอบกินมะละกอแล้วมะละกอแพงมาก แล้วที่รีสอร์ทหญิงลีซื้อมะละกอถุงละสองร้อยกว่าบาท คือแพงแท้ฉันก็เลยว่าฉันจะปลูกมะละกอเนี่ยตำขายอยู่รีสอร์ท
มะละกอส้มตำใช่ไหมไม่ได้มะละกอเป็นลูกดิบ
จ้า มะละกอส้มตำค่ะมะละกอดำเนินพันธุ์แขกดำนี่แหละค่ะ ก็จะซื้อพันธุ์มาจาก แถวราชบุรี ก็จะเดี๋ยวไปหาข้อมูลก่อน ตอนรับหญิงเลยเด้อค่ะเด้อพี่น้องไร่มะละกอหญิงจะไปปลูกอยู่อีสานค่ะ เพราะว่าอีสานไม่ค่อยมีไร่มะละกอมีแต่คนทำ นารอน้ำฝนจากนาค่ะ ที่ที่จะปลูกประมาณ สิบห้า ไร่ แล้วก็โชคดีที่มีพี่ พี่สาวตรงข้ามกันอะติดกันอะติดกับ สิบห้า ไร่ขายให้อีก สาม ไร่ ซึ่งมันติดถนนดำและตรงข้ามรีสอร์ทหญิงลีถมดินแล้วตอนนี้ถมดินแล้ว สิบห้า ไร่ก็ปลูกมะละกอแต่อีก สาม ไร่ข้างหน้าเป็นที่จอดรถค่ะ ต้อนรับไว้ไว้ต้อนรับ แล้วก็อาจจะแบบว่าเป็น โฮมสเตย์เล็กๆ
โอ้โห เรียกว่าขยันสุดๆไปเลยนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย